สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันกับเรื่องราวของ YG Entertainment ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ BLACKPINK BABYMONSTER หรือว่า YG Next Monster ก็ตาม เพราะว่าในตอนนี้เนี่ย ทุกสี่ทุ่มแฟนคลับของทั้ง BABYMONSTER และก็ BLACKPINK ต่างรอคอนเทนต์เกี่ยวกับการคัมแบ็กหรือว่าผลงานใหม่ของทั้งสองวง Blink ก็รออย่างใจจดใจจ่อเลยว่าเมื่อไหร่คอนเทนต์เกี่ยวกับเพลงใหม่การคัมแบ็กของ BLACKPINK จะมาสักที ทั้งๆที่เรื่องคอนเสิร์ตซื้อบัตรต่างๆ สินค้าก็ออกมาหมดแล้วเหลือเพียงแค่คอนเทนต์เกี่ยวกับการคัมแบ็กของ BLACKPINK เท่านั้น ในส่วนของ BABYMONSTER เองก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ ตอนนี้ Monstiez เนี่ยก็รอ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 ว่าเมื่อไหร่ทางค่ายจะปล่อยคอนเทนต์เกี่ยวกับเพลงใหม่ออกมาสักที หนึ่ง กรกฎาคมนี้เนี่ยก็จะมาแล้วแต่ว่ายังคงเงียบกริบเลย ถ้าหากว่าจะต้องปล่อยก็ควรปล่อยได้แล้วไหม อยากเห็นอยากรู้อยากว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นกับ BABYMONSTER กันบ้าง ทั้งสองด้อมยังคงรอสี่ทุ่มอย่างใจจดใจจ่อคืนนี้ก็รอกันต่อไปนะครับว่าจะมีอะไรปล่อยออกมาหรือเปล่า แต่ว่าในส่วนของ YG Next Monster นั้น ทางค่ายเนี่ยตอนนี้ประกาศออกมาแล้วนะครับ บอกว่าจะมีคลิปอีกหนึ่งคลิปเป็น performance ของทั้งสองคน Dance Performance Everly และ Chanya ถูกปล่อยออกมาในวันเสาร์สี่ทุ่มตรงของทางประเทศไทย หรือว่าเที่ยงคืนของเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ บ้านเราก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบ สี่ทุ่มตรง Everly and Chanya Dance Performance ปล่อยออกมาให้ได้ดูกัน ไม่รู้ว่าจะเป็นเพลงไหน ไม่รู้ว่าจะ dance แบบใดนะครับ แต่ว่าความปังของทั้งสองคนเนี่ยเจอแน่นอน เอเวอรี่เราได้เห็นไปแล้วว่าน้องเต้นเก่งขนาดไหน ส่วนชัญญาเนี่ยยังไม่ได้เห็นแต่ว่า Pre-Day ก็เต้นเก่งฉ่ำอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวมารอดูดีกว่านะครับว่า skill การเต้นของทั้งสองคนเนี่ยเมื่อมาปะทะกันแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง ไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปในช่วงตอนล่าสุดนี้หรือเปล่า หรือว่าอัดไว้ในตอนไหน แต่ที่แน่ๆเนี่ยการที่เราได้เห็นลายเต้นของทั้งสองคนก็จะได้รู้ว่าถ้าหากเขา perform บนเวทีตอนเดบิวต์มันจะเป็นยังไงสองคนจะปังขนาดไหนรอติดตามกันได้ แฟนคลับของ Next Monster ตอนนี้ยิ้มกันแล้ว แต่ว่าในส่วนของ Blink กับ Monstiez นั้นก็ยังคงรอนะครับ คืนนี้สี่ทุ่มก็มารอกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ในช่องทางแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆของ BABYMONSTER และก็ BLACKPINK